สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ In History และนี่คือ La France ประวัติศาสตร์ฝรั่งเศส Chapitre 4 Guerre civile บทที่ 4 สงครามกลางเมือง สวัสดีครับ คุณกำลังอยู่กับ In History ครับ และนี่คือ La France ประวัติศาสตร์ประเทศฝรั่งเศสครับ และนี่คือตอนที่ 4 ของ La France Guerre civile หรือสงครามกลางเมืองนั่นเองครับ ในช่วงครึ่งแรกของศตวรรษที่ 16 นะครับ ฝรั่งเศสเนี่ยมีคุณสมบัติหลายประการนะครับ ที่แสดงว่าสถาบันกษัตริย์ฝรั่งเศสกำลังก้าวสู่ยุคใหม่ที่เรียกว่า New Monarchy หรือว่ายุคสมัยใหม่ของฝรั่งเศสนั่นเอง ซึ่งมันหมายถึงกระบวนการเริ่มต้นสร้างรัฐสมัยใหม่ หรือรัฐในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์และกษัตริย์ที่รับบทบาทองค์แรกในช่วงเวลานี้นั่นก็คือพระเจ้าฟรองซัวที่ 1 แห่งราชวงศ์วาลัว ซึ่งพระองค์นะครับได้ทำการปกครองฝรั่งเศสผ่านจากข้าราชการที่พระองค์ทรงแต่งตั้ง มีกองทัพรับจ้างอยู่ประจำการนะครับ โดยพระองค์เนี่ยสามารถเก็บภาษีได้ทั้งทางตรงและทางอ้อม ในช่วงปีคศ 1484 นะครับจนถึงปี 1560 รัฐสภาฝรั่งเศสเนี่ยนะครับไม่ได้มีการประชุมอะไรเลยนะครับ พระเจ้าฟรองซัวที่ 1 ทรงใช้วิธีการเจรจากับเจ้าภาษีของแคว้นต่างๆ ที่อยู่รอบนอก ส่วนบริเวณตอนกลางของฝรั่งเศสเนี่ยไม่มีสภาท้องถิ่นนะครับ ตัวแทนกษัตริย์ก็เลยทำหน้าที่เป็นผู้ประเมิน แล้วก็ทำการเก็บภาษีที่สำคัญอยู่ 2 ประเภท ซึ่งเป็นภาษีที่สร้างรายได้ให้ราชสำนักฝรั่งเศสมากที่สุดก็คือภาษีไตแล้วก็ภาษีเกลือ ซึ่งในด้านความสัมพันธ์กับศาสนาจักรนะครับ ก็ได้มีข้อตกลงว่า Concordat of Bologna หรือข้อตกลงโบโลญญาในปี 1516 เนื่องด้วยพระสันตะปาปานะครับมีข้อตกลงที่จะให้กษัตริย์ฝรั่งเศสมีอำนาจในการแต่งตั้งบิชอปแล้วก็เจ้าอาวาสวัดทั้งหลายนะครับ ซึ่งหมายความว่ากษัตริย์ฝรั่งเศสได้ควบคุมการเก็บภาษี มีอำนาจเหนือศาสนาจักร ซึ่งข้อตกลงนี้นะครับทำให้อำนาจของศาสนาจักรที่กรุงโรมที่มีอิทธิพลในฝรั่งเศสเนี่ยลดน้อยถอยลงไปนะครับทำให้ศาสนาจักรของฝรั่งเศสเนี่ยมีความเข้มแข็งและเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน และมีความเป็นฝรั่งเศสมากกว่าที่จะยึดโยงอยู่กับอำนาจพระสันตะปาปาที่กรุงโรม แล้วก็กลายเป็นองค์ประกอบสำคัญครับที่ทำให้เกิดรัฐฝรั่งเศสในที่สุด นอกจากนี้นะครับขุนนางจำนวนมากนะครับได้เข้ารับราชการแล้วก็มีโอกาสทำสงครามกับพระเจ้าชาร์ลที่ 5 แห่งสเปน ซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งสำคัญของฝรั่งเศส ในช่วงต้นศตวรรษที่ 16 นะครับสงครามเนี่ยทำให้พวกขุนนางเนี่ยมีงานทำแล้วก็ต้องออกไปอยู่นอกประเทศนะครับเพราะว่าต้องทำสงครามเป็นระยะเวลานาน รวมทั้งมีโอกาสที่จะแสวงหาทรัพย์สินด้วยขุนนางก็เลยไม่ใช่พลังที่จะท้าทายกษัตริย์เหมือนในอดีต แล้วก็จะเห็นได้ว่าแนวโน้มที่จะทำให้พระเจ้าฟรองซัวที่1เนี่ยสามารถสร้างรัฐสมบูรณาญาสิทธิราชที่มีการรวมศูนย์อำนาจก็ได้เกิดขึ้น แต่ว่ากษัตริย์เองก็ไม่ได้มีอำนาจไปซะทุกอย่างนะครับศาลปาร์ลมองซึ่งเป็นศาลที่กษัตริย์สร้างขึ้นเพื่อช่วยในการปกครอง ได้ออกประกาศยืนยันว่ากษัตริย์ต้องเคารพกฎหมาย โดยศาลปาร์ลมองเนี่ยนะครับมีความพยายามที่จะควบคุมการใช้อำนาจของกษัตริย์ไม่ให้เป็นไปทางอำเภอใจ ดังเช่นที่รัฐสภาเคยทำมาก่อน ศาลปาร์ลมองนะครับที่มีอำนาจตุลาการนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มาจากตัวแทนประชาชนนะครับในขณะเดียวกันแคว้นที่อยู่ตามชายแดนเช่นเบอร์กันดีหรือว่าบริตาเนียเนี่ยซึ่งเข้ามาอยู่ในการปกครองของฝรั่งเศสในภายหลังเนี่ยนะครับกลับได้รับสิทธิพิเศษ แล้วก็การยกเว้นบางเรื่องในดินแดนเหล่านี้ ซึ่งแน่นอนว่าข้อจำกัดอื่นๆ ก็คือจำพวกที่ข้อจำกัดอื่นก็มีเช่นก็คือพวกขุนนางจะได้รับอภิสิทธิพิเศษนั่นก็คือไม่ต้องเสียภาษีครับ และการที่ขุนนางสามารถเข้าควบคุมราชการของกษัตริย์ในระดับท้องถิ่นได้ คือสิทธิพิเศษที่กษัตริย์ไม่สามารถละเมิดได้นั่นเองครับ ข้อจำกัดที่สำคัญของกษัตริย์ฝรั่งเศสนั่นก็คือเรื่องของเงินครับ ฝรั่งเศสมีประเทศขนาดใหญ่ เพราะฉะนั้นองค์กรบริหารก็ต้องเป็นขนาดใหญ่ และเมื่อใช้ระบบราชการสิ่งที่ขับเคลื่อนนั้นก็คือเงิน ทางออกที่ดีที่สุดนอกจากการเก็บภาษีและการกู้เงิน สิ่งที่สร้างรายได้ให้กษัตริย์ฝรั่งเศสมากที่สุดก็คือการซื้อขายตำแหน่งครับ โดยเฉพาะตำแหน่งในฝ่ายยุติธรรมแล้วก็ฝ่ายการคลัง ถามว่าขายให้ใครครับ ก็คือขายให้พวกชนชั้นกลางที่มีเงิน หรือพวกกระฎุมพีนั่นแหละครับที่มีธุรกิจทำเงินเป็นเศรษฐีแล้วก็ร่ำรวยจากการค้าขายมีเวลาว่างมากพอนะครับ ก็เลยเข้ามายุ่มย่ามกับเรื่อง บ้านเมืองเกิดขึ้นนะครับ ผลที่ตามมาก็คือกษัตริย์ไม่สามารถควบคุมระบบราชการของพระองค์ได้อย่างเต็มที่ครับ เพราะว่าตำแหน่งเหล่านี้นอกจากซื้อขายไปแล้วนะครับ ก็เพื่อผลประโยชน์และการลงทุนตำแหน่งเหล่านี้ก็เลยกลายเป็นการตกทอดใส่ในตระกูลทำให้เกิดระบบการสืบทอดตำแหน่งเหมือนในยุคฟิวดัลอีก แล้วก็ทำให้ระบบราชการของฝรั่งเศสนะครับเต็มไปด้วยการฉ้อราษฎร์บังหลวงแล้วก็ไร้ประสิทธิภาพ ซึ่งแน่นอนครับก็สร้างความไม่พอใจอยู่เรื่อย แต่ว่าการซื้อขายตำแหน่งก็ไม่ได้ถูกกำจัดไปนะครับ ต่อมาถึงแม้ว่าในสมัยราชวงศ์วงหรือในสมัยพระเจ้าหลุยส์ที่ 4 เอง ก็ทรงไม่ได้ยกเลิกการซื้อขายตำแหน่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นแหล่งรายได้จำนวนมหาศาลที่ราชสำนักจะได้มานะครับ ความไม่พอใจนี้นะครับ ได้รับการสนับสนุนจากผู้นำทางศาสนาและนักทฤษฎีการเมืองบางคนในช่วงศตวรรษที่ 6 ที่ 16 ซึ่งได้สร้างความคิดทางการเมืองที่ให้ความชอบธรรมแก่ราษฎรในการที่จะต่อต้านผู้ปกครองที่กระทำผิด พวกเขาบอกว่าความผิดที่รุนแรงที่สุดคือผู้ปกครองนำเอาศาสนาที่ผิดมาให้ประชาชน ทฤษฎีเหล่านี้นะครับถูกพวกโปรเตสแตนต์เนี่ยใช้ในการต่อต้านอำนาจผู้ปกครองในกลุ่มประเทศต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเนเธอร์แลนด์ สกอตแลนด์นะครับและฝรั่งเศส แน่นอนว่ามันทำให้เกิดการต่อต้านกษัตริย์ ความคิดที่เป็นเหตุเป็นผลและมีการจัดตั้งองค์กรที่มีวินัยของพวกกาแวงหรือพวกคาวินเนี่ยนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในสาขาของพวกโปรเตสแตนต์เนี่ยทำให้ชนชั้นกลางและขุนนางฝรั่งเศสจำนวนมากคล้อยตาม ก่อนที่เกิดสงครามศาสนาหรือสงครามกลางเมืองในปี 1562 นะครับมีโบสถ์ของพวกกาแวงจำนวนมากในฝรั่งเศส ซึ่งพวกนี้ถูกเรียกว่าอูเกโนส ซึ่งมีจำนวนมากถึง 2,500 แห่ง ในขณะเดียวกันนะครับความเชื่อทางนิกายกาแวงก็ขยายตัวมากยิ่งขึ้น และในขณะเดียวกันเมื่อ ลัทธินี้ ขยายตัว การความคิดในการต่อต้านกษัตริย์ก็ขยายตัวตามไปด้วย เมื่อพระเจ้าฟรองซัวที่ 1 สวรรคตครับ พระโอรสก็คือ พระเจ้าอองรีที่ 2 ขึ้นครองราชย์ แต่ว่าอองรีที่2เนี่ยนะครับเป็นกษัตริย์ที่ไร้ความสามารถ แล้วก็ไม่ได้สนใจบริหารราชการบ้านเมืองนะครับ เป็นช่วงเวลาที่ทำให้ขุนนางตระกูลสำคัญ 3 ตระกูลขึ้นมามีอำนาจในราชสำนัก นั่นก็คือตระกูลกีส ตระกูลมองโมรองซี และสุดท้ายก็คือตระกูลบูบงนั่นเองครับ ซึ่งขุนนางทั้ง 3 ตระกูลเนี่ยนะครับมีความต้องการที่จะให้ฝรั่งเศสกลับไปสู่ยุคสมัยของระบอบฟิวดัลคือพวกขุนนางเหล่านี้นะครับมันยึดโยงอยู่ในแนวคิดฟิวดัลก็คือการมีอิทธิพลในเขตพื้นที่ของตัวเอง พวกเขาไม่ต้องการให้เกิดการรวมศูนย์อำนาจครับเพราะพวกเขาจะสูญเสียอำนาจและผลประโยชน์ให้กับกษัตริย์ ซึ่งมีอำนาจอยู่ที่รัฐบาลกลาง เพราะฉะนั้นพวกเขาเนี่ยไม่อยากให้กษัตริย์มีอำนาจที่แท้จริง และยังต้องการอำนาจในการปกครองดินแดนของตัวเองต่อไป ในขณะเดียวกันนะครับขุนนางเหล่านี้ก็ยังแย่งชิงอำนาจในราชสำนักด้วยทั้งที่มีอำนาจในท้องถิ่นแล้วนะครับ ก็ยังมาแย่งชิงอำนาจในส่วนกลางด้วย ตระกูลกีสนะครับถือว่าเป็นตระกูลที่มีอำนาจสูงสุดในบรรดา3ตระกูล แล้วก็ยังเป็นผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของพระเจ้าอองรีที่ 2 ที่ให้พระเจ้าอองรีเนี่ยไปทำสงครามกับสเปน ซึ่งส่งผลให้ฝ่ายกษัตริย์มีหนี้มหาศาลจากการจ้างกองทัพครับแล้วก็ผลก็คือต้องมาเก็บภาษีจากประชาชนอย่างหนักเพื่อเอาไปใช้หนี้ ซึ่งก่อให้เกิดความไม่พอใจรุนแรงนะครับเมื่อปรากฏว่าฝรั่งเศสพ่ายแพ้สงครามกับสเปน แล้วก็ต้องมาทำสนธิสัญญาสงบศึกกับสเปนในปี 1559 พระเจ้าอองรีที่2นะครับได้ประกาศยกเลิกความพยายามที่จะเข้าไปมีอำนาจในอิตาลีทำให้ขุนนางที่เข้าร่วมรบนอกจากจะไม่ได้ค่าจ้างแล้วก็เกิดความรู้สึกผิดหวังและไม่พอใจกับนโยบายของอองรีที่ 2 มาก หลังจากที่อองรีที่ 2 สวรรคตได้ไม่นานครับความขัดแย้งต่างๆ ก็ปะทุขึ้นกลายเป็นสงครามกลางเมืองในปี 1592 ซึ่งสะท้อนถึงความไม่พอใจของกลุ่มต่างๆ ที่มีต่อความพยายามของกษัตริย์ที่จะสร้างรัฐรวมศูนย์อำนาจหรือรัฐสมบูรณาญาสิทธิราชนั่นเอง ความขัดแย้งเฉพาะหน้าเนี่ยนะครับนำไปสู่สงครามกลางเมืองเริ่มต้นด้วยปัญหาการสืบราชสมบัติหลังจากที่พระเจ้าอองรีที่ 2 สวรรคตครับ เกิดปัญหาการสืบราชสมบัติถึงแม้ว่าพระโอรสของอองรีที่ 2 จะกลายเป็นกษัตริย์ถึง 3 พระองค์ นั่นก็คือพระเจ้าฟรองซัวที่ 2 ซึ่งครองราชย์ในปี 1559 พระเจ้าชาลที่ 9 ซึ่งครองราชย์ในปี 1560 และพระเจ้าอองรีที่ 3 ซึ่งครองราชย์ในปี 1574 แต่ว่ากษัตริย์ทั้ง 3 พระองค์นี้ครับไร้ความสามารถและไม่มีคุณธรรมเอาซะเลยทำให้อำนาจการปกครองประเทศที่แท้จริงตกอยู่กับพระราชินีแคทเธอรีนเดอเมดิซีซึ่งเป็นพระมารดาของกษัตริย์ทั้ง 3 พระองค์ และเป็นพระมเหสีของพระเจ้าอองรีที่ 2 สถานการณ์นี้เองครับทำให้เกียรติภูมิของสถาบันกษัตริย์เสื่อมโทรมลงอีกหนึ่งครั้งในขณะที่ฝ่ายขุนนางก็ขึ้นมามีอำนาจจนยากที่จะทำการปกครอง นอกจากนั้นนะครับตลอดช่วงเวลา 40 ปีตั้งแต่ปี 1562 จนถึงปี 1598 ฝรั่งเศสตกอยู่ในภาวะสงครามครับความขัดแย้งนำมาสู่สงครามกลางเมืองซึ่งสงครามกลางเมืองนี้ถูกเรียกอีกชื่อนึงว่าสงครามศาสนาของฝรั่งเศสนะครับซึ่งมันมีมิติที่ซับซ้อนกันอยู่มากๆเลยโดยด้านหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของพวกที่นับถือนิกายโปรเตสแตนต์ที่ถูกเรียกว่าอูเกโนสกับฝ่ายหนึ่งที่นับถือศาสนาคาทอลิกแน่นอนว่าเขาตีกันเรื่องศาสนาแต่อีกด้านหนึ่งแล้วจริงๆสงครามครั้งนี้เป็นความขัดแย้งของขุนนางกลุ่มต่างๆครับที่พยายามรวมตัวกันเพื่อต่อต้านนโยบายในการรวมศูนย์อำนาจของกษัตริย์ นอกจากนั้นนะครับยังมีเรื่องของชนชั้นกลางหรือพวกกระดุมพีเนี่ยที่พยายามที่จะดิ้นรนให้เข้ามามีสิทธิทางการเมืองและศาสนาด้วย ในขณะเดียวกันนะครับสงครามกลางเมืองนี้ก็ยังสะท้อนให้เห็นความไม่พอใจของประชาชนชาวปารีสด้วยนะครับซึ่งได้ก่อความวุ่นวายและท้ายที่สุดก็เป็นเรื่องที่แคว้นต่างๆที่อยู่รอบนอกต้องการปกครองตัวเองจะเห็นได้ว่าศาสนาเป็นเพียงแค่เหตุผลส่วนหนึ่งเสี้ยวหนึ่งของสงครามกลางเมืองครั้งนี้เท่านั้นด้วยเหตุนี้ผมเลยไม่ได้เรียกว่าสงครามศาสนาแต่ไปเรียกว่าสงครามกลางเมืองนั่นเองนะครับแต่ว่าศาสนาคือต้นเหตุที่ทำให้ความขัดแย้งนี้ปะทุขึ้น พวกโปรเตสแตนต์นะครับหรือว่าในฝรั่งเศสเรียกว่าอูกโนสเนี่ยไม่เพียงแต่นับถือศาสนาที่แตกต่างไปจากคนส่วนใหญ่นะครับยังมีปฏิกิริยาที่ท้าทายอำนาจของกษัตริย์ด้วย พวกเขามีความสามารถสูงมากครับในการจัดตั้งแล้วก็บ่อนทำลายทางการเมือง แม้ว่ารัฐบาลเองจะพยายามปราบปรามพวกนี้อย่างเข้มงวดนะครับแต่ว่าสมาชิกอูกโนสก็ขยายตัวอย่างรวดเร็วนะครับโดยเฉพาะในปี 1561 เนี่ยมีอูกโนสในฝรั่งเศสถึง 20 ล้านถึง 2 ล้านคนคิดเป็น10%ของประชากรทั้งประเทศซึ่งพวกเขาก็มีพลังอย่างไม่น่าเชื่อครับเนื่องจาก มีความเชื่อร่วมกันแล้วก็มีการร่วมมือกันเป็นอย่างดี และมั่นใจในการสนับสนุนของขุนนางคนสำคัญบางคนในขณะที่พวกคาทอลิกเนี่ยผูกพันกับศาสนาจักรมากเกินไปซึ่งอูกโนสส่วนใหญ่นะครับเป็นพวกพ่อค้าที่เปลี่ยนศาสนามาเพื่อรักษาสิทธิของตัวเองเท่านั้น อีกทั้งขุนนาง2ใน5ของขุนนางทั้งหมดในฝรั่งเศสก็เป็นพวกอูกโนสซึ่งแท้จริงแล้วนะครับพวกนี้เขาไม่ได้มีความเชื่อทางศาสนาอะไรมากหรอกครับแต่เขาเห็นโอกาสที่ว่าถ้าเขาเป็นฝ่ายอูกโนสเขาจะสามารถยุติการขยายตัวหรือการก่อสร้างรัฐสมบูรณาญาสิทธิราชย์ของฝ่ายกษัตริย์ได้ โดยการให้สนับสนุนศาสนาใหม่นะครับซึ่งพวกเขาต้องการให้เกิดขึ้นในฝรั่งเศส สิ่งที่เขาต้องการให้เกิดขึ้นก็คือเหมือนกับสนธิสัญญาอักเบิร์สซึ่งจักรพรรดิเยอรมันเนี่ยยอมให้ขุนนางแต่ละคนนะครับเป็นผู้กำหนดนิกายแล้วก็ควบคุมศาสนาในดินแดนของตน เมื่อสมาชิกคนสำคัญของตระกูลมองโมรองซีกับบูบงหันไปเป็นโปรเตสแตนต์พวกอุกโนสก็กลายเป็นพลังคุกคามสำคัญที่น่าสะพรึงตัวต่ออำนาจของกษัตริย์นั่นเอง พระนางแคทเธอรีนเดเมดิซีนะครับเป็นคนที่เฉลียวฉลาดมากโดยพระนางเนี่ย ให้ใช้ความสามารถปกป้องไม่ป้องกันไม่ให้กลุ่มต่างๆเนี่ยปะทะกันนะครับแต่ว่าเนื่องจากพระนางเป็นเพียงแค่ผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ พระนางก็เลยขาดอำนาจทางการเมืองครับ ทำให้ไม่สามารถที่จะยุติความขัดแย้งของสองกลุ่มศาสนาได้ ความขัดแย้งนี้เพิ่มทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆครับพวกอูโกนอสได้รับการสนับสนุนจากขุนนางที่มีความไม่พอใจจากการขยายอำนาจของฝ่ายกษัตริย์ และเขาต้องการที่จะรักษาอำนาจท้องถิ่นของตัวเองเอาไว้ ในขณะที่ฝ่ายคาทอลิกครับประกอบด้วยข้าราชการ แล้วก็ผู้ที่ต้องการรักษาสถานภาพเดิม ต่างฝ่ายต่างขอความช่วยเหลือจากชาวต่างชาติครับ โดยพวกอูโกนอสเนี่ยขอความช่วยเหลือไปยังอังกฤษเนเธอร์แลนด์แล้วก็เยอรมนี ในขณะที่คาทอลิกขอความช่วยเหลือไปที่ฝ่ายสเปน ทั้งอังกฤษและสเปนก็เลยส่งกองทัพมาร่วมสงครามนี้ในช่วงต้นๆ สงครามกลางเมืองนะครับ ซึ่งนำโดย 3 ตระกูลนี้รุนแรงและโหดเหี้ยมไม่แพ้สงครามกลางเมืองอื่นๆเลย แต่ละตระกูลเนี่ยนะครับครอบครองดินแดนกว้างขวางมีพวกพ้องจำนวนมาก แล้วก็มีกองทัพที่ภักดีกับตน มีความสัมพันธ์กับต่างประเทศ พวกกีสเนี่ยนะครับเป็นหัวหน้าฝ่ายคาทอลิกคุมทางตะวันออกเฉียงเหนือ ส่วนพวกอูโกโนสนะครับซึ่งมี 2 ตระกูลก็คือตระกูลมองโมรองซี คุมพื้นที่ภาคกลาง ส่วนบูบงเนี่ยคุมภาคตะวันตกเฉียงใต้ ความขัดแย้งของขุนนางสำคัญเหล่านี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากบรรดาขุนนางเล็กๆแล้วก็พวกผู้ดีเจ้าของที่ดินที่คุ้นเคยกับการเข้าไปหาผลประโยชน์ในอิตาลี ซึ่งบัดนี้นะครับนอกจากจะไม่ได้ทำสงครามยังถูกรบกวนจากปัญหาเงินเฟ้อด้วย คนเหล่านี้พอใจที่จะเห็นสงครามยืดเยื้อไปเรื่อยๆครับพวกเขาไม่ต้องการให้สงครามหยุดลงเพราะอะไรเหรอ เพราะพวกเขาเมื่อเกิดสงคราม พวกเขามีโอกาสในการกอบโกยทรัพย์สินรวมถึงไปยึดทรัพย์สินของฝ่ายตรงข้ามด้วย เพราะฉะนั้นผลประโยชน์ในกระเป๋าสำคัญกว่าความ ของพวกเขาเนี่ยสำคัญกว่าความทุกข์ร้อนของประชาชน ทั้งๆที่สงครามเหล่านี้ยืดเยื้อนานเท่าไหร่ประชาชนก็เดือดร้อนมากเท่านั้น แต่ดูเหมือนว่าชนชั้นสูงฝรั่งเศสไม่ได้สนใจความเดือดร้อนของประชาชนเลยนะครับ เขาสนใจแต่ผลประโยชน์และสิทธิของพวกเขามากกว่า เมื่อเวลาผ่านไปครับเมืองต่างๆ ก็แตกออกเป็นสองค่าย ทางใต้ของฝรั่งเศสเนี่ยเข้ากับพวกอูกาโนส ในขณะที่ทางเหนือซึ่งไม่ได้ติดทะเลเนี่ยเข้ากับพวกคาทอลิก ฝ่ายคาทอลิกนะครับได้รับชัยชนะในหลายสมรภูมิ แต่ว่าพวกเขาเนี่ยไม่สามารถขับไล่พวกอูกาโนสออกจากฝรั่งเศสได้ ในปี 1572 ครับ พวกฝ่ายคาทอลิกได้หว่านล้อมให้พระนางแคทเธอรีนเดอเมเดซีใช้มาตรการขั้นเด็ดขาดกับพวกอูกาโนส ผลก็คือเกิดการสังหารหมู่พวกอูโกโนสในปารีสครับ ต่อไปก็ขยายไปทั่วประเทศ ซึ่งเหตุการณ์ที่เรารู้จักกันในชื่อการสังหารหมู่วันเซนต์บาโทโลมิว ซึ่งมีคนตายนับหมื่นเลยนะครับ แต่เหตุการณ์ครั้งนี้ก็ไม่ได้มีผลต่อสงครามอะไร เพราะสงครามยังคงดำเนินต่อไป ในที่สุดนะครับ พวกอูโกโนสต้องถอยไปอยู่ทางตอนใต้ภายใต้การควบคุมขุนนางที่ไม่ยอมอ่อนข้อของกษัตริย์ สิ่งที่ทำให้สงครามครั้งนี้ยุติลงนะครับก็คือชนชั้นล่างหรือประชาชนนี่แหละครับเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง เมื่อเมืองทางใต้ตกก็เป็นของพวกอุกโนสส่วนทางเหนือเป็นของคาทอลิกแน่นอนมันมีการแบกจ่ายภาษีและการสงครามก็คือมีค่าใช้จ่าย มีการต้องแบกค่าใช้จ่ายในการทำสงครามผลที่ตามมาคือฝ่ายเหนือเขาเบื่อหน่ายกับการถูกขูดภาษีเพื่อเอาไปทำสงครามพวกประชาชนก็เลยลุกขึ้นมาทำการปฏิวัติทางเหนือครับโดยปารีสเนี่ยถูกยึดโดยบรรดาฝูงชนก็คือประชาชนชาวปารีสเองแล้วก็ตั้งคณะกรรมการขึ้นปกครองซึ่งประกอบด้วยทนายความเสมียนแล้วก็ผู้นำทางศาสนา โดยปกครองในระบอบเผด็จการหลังจากนั้นเมืองต่างๆก็เห็นโอกาสก็เลยเอาอย่างปารีสบ้างครับ เมืองเหล่านี้สนับสนุนการปกครองในแบบสาธารณรัฐหลังจากนั้นอีกหลายเมืองก็ทำตาม ความเสียหายของสงครามทำให้ชนชั้นล่างเดือดร้อนอย่างหนักและเขาหมดความอดทนลงครับเกิดการกบฏในภาคใต้และภาคกลางเช่นเดียวกันในที่สุดครับ ฝ่ายชนชั้นสูงทั้งหลายก็ต้องหันกลับมาจับมือกับกษัตริย์ครับเพื่อที่จะแก้ไขปัญหานี้โดยบอกว่าถ้าพระเจ้าอองรีที่3ตายบุคคลที่จะขึ้นครองราชย์ต่อไปโดยความเห็นชอบของทุกฝ่ายก็คืออองรีแห่งบูบงซึ่งเป็นพวกอุกโนส การที่บทสรุปมันจบลงตรงนี้ครับมันแสดงให้เห็นอย่างหนึ่งก็คือว่า ความขัดแย้งในฝรั่งเศสถ้าเป็นเรื่องของชนชั้นสูงตีกันเนี่ย ต่อให้มันเสียหายเท่าไหร่พวกเขาก็ไม่ยอมแพ้ครับไปขูดรีดภาษีแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ความขัดแย้งในฝรั่งเศสมีชนชั้นล่างก็คือประชาชนเข้ามาเกี่ยวข้องเมื่อไหร่ พวกชนชั้นสูงที่ทะเลาะกันเขาจะหยุดการทะเลาะกันครับและจับมือกันเพื่ออะไรเพื่อป้องกันไม่ให้ชนชั้นล่างขึ้นมาข้องเกี่ยวกับอำนาจการปกครองและสิทธิผลประโยชน์ของพวกเขา เป็นการกีดกันชนชั้นล่างให้กลับไปอยู่ที่เดิมและให้ทุกอย่างกลับสู่สภาวะเดิมแม้ว่าชนชั้นสูงอาจจะต้องเสียผลประโยชน์ไปได้แต่ก็ดีกว่าการปล่อยให้พวกชนชั้นล่าง ชั้นต่ำทั้งหลายก็คือความจริงก็คือประชาชนฝรั่งเศสนะครับเข้ามามีบทบาทแทนที่พวกเขานั่นเองเพราะฉะนั้นจุดจบของสงครามกลางเมืองก็คือมันคือประเด็นนี้แหละครับก็คือการพยายามกีดกันชนชั้นล่างออกไปอองรีแห่งบูบงนะครับขึ้นครองราชย์เป็นพระเจ้าอองรีที่4ปฐมกษัตริย์แห่งราชวงศ์บูบง พระองค์ได้สร้างเอกภาพในประเทศครับด้วยการที่ทรงเปลี่ยนศาสนามาเป็นคาทอลิกเพื่อดึงเอาพวกคาทอลิกมาเป็นพวกในขณะเดียวกันพระองค์ก็ออกประกาศสิทธิเสรีภาพและเอกสิทธิ์ให้กับพวกอูโกโนส แล้วก็ยังมี พระองค์นะครับได้กำจัดพวกกรรมกรแล้วก็ชาวนาสงครามนี้จบลงด้วยการที่อำนาจของกษัตริย์เข้มแข็งขึ้นนั่นเองครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับเรื่องราวของฝรั่งเศสตอนนี้เรากำลังเข้าสู่ผมเชื่อว่าเข้าสู่ตอนที่ทุกคนรอคอยนั่นก็คือราชวงศ์บูบงนั่นเองครับเป็นช่วงที่ฝรั่งเศสจะรุ่งเรืองจนถึงขีดสุดภายใต้แนวทางสมบูรณาญาสิทธิราชราชอาณาจักรฝรั่งเศสจะกลายเป็นผู้นำของทวีปยุโรปแล้วนะครับแต่ว่าการเป็นผู้นำครั้งนี้มันมีบาดแผลและช่องโหว่บางอย่างเกิดขึ้นและมันก็กลายเป็นชนวนเหตุที่ทำให้ความยิ่งใหญ่ของราชอาณาจักรฝรั่งเศสและราชวงศ์ฝรั่งเศสสิ้นสุดลงด้วยน้ำมือของการปฏิวัติของประชาชน เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปอย่าลืมติดตามด้วยนะครับสำหรับตอนนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ